จ้า มาแซ่บ ซาวไปผักใส่หญ้าใส่ยูไป คนแหละจ้า บ่แม่นงัว มักกินผักเนาะ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย วันนี้สาวเดือนได้ความแซ่บคือข้าวปุ้นซาว คิดอยาก คิดอยากค่ะ มีแต่ข้าวปุ้นซาวนะจ๊ะ ซาวใส่อันเม็ดกระถินจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักลวกก็มีคะน้าลวก เป็นเล่มคะน้ามาแต่สวน แล้วก็กะหล่ำลวก แล้วก็แตงค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สะระแหน่ แล้วก็สีหอมเหลืองเออเฮออยู่จ้ะ <laughs> กินบ่ทัน ข้อยเก็บฮากไว้ เดี๋ยวข้อยสิเอาฮากไปแช่แข็งอยู่ค่ะ แล้วก็สลัดนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อย่าซ่างแมวเป่ากินก่อนเขา เพิ่นว่าจั่งบ่เป็นซ่างค่ะพี่น้อง เปลี่ยนไปตามอารมณ์นะจ๊ะ อย่าซ่างสาวเดือน <laughs> จวดเลยจ้ะ คือนัวจ้ะ เอานั่นค่ะพี่น้องค่ะ องุ่นดอง มาเด้อจ้ะเด้อ กล้องจ๋า กล้องจ๋าเป็นใจเด้อจ้ะ กล้องเอ้ย อย่าดับเด้อจ้ะ มา มา ซาวๆ ซาวใส่ผักใส่หญ้าไป พี่น้องจ๋า มา แซ่บ ซาวไปผักใส่หญ้าใส่ยูไป คนแหละจ้ะ บ่แม่นงัว มักกินผักเนาะ แซ่บนัว หอม หอมพริก แม่ก็คั่วให้ มันมีกุ้ง มันมียอจ้ะ มันมีหยังกิน ซีฟู้ดกินเบิดแล้ว บ่ได้ไปตะลงตลาด เฮ้ย สมป่ะ กับข้าวมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้องเฮ็ดหลายอย่างเนาะ มันมีแบบว่า เขาเรียกหยัง อุปกรณ์ มันมีวัตถุ มันมีวัตถุดิบ บอกยาก กับข้าวมี แต่ว่ามันมีวัตถุดิบผสม สามีข่อยเพิ่นบ่ว่างเนาะ บ่พาข่อยไป มันไกลพี่น้องเอ้ย มาจากเมืองนอก แม่นออกไปตลาดคือบ้านเฮาได้เจอกับข้าวกับน้ำเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ไปไกลเป็นชั่วโมงค่ะ ไปกลับก็ 2 ชั่วโมง หายอยากค่ะ ไปทีต้องตุนหลายๆ อย่างค่ะ คะน้าพอไปเล็มมาแต่สวนค่ะ พอได้อยู่ได้กินคะน้า แต่ว่าหิมะสิลงเด้อมื้ออื่น หิมะจะลงละ นัวคัก นัวแซ่บ หอมพริกใหญ่ แม่เขาคั่วให้ หอม คั่วใหม่ๆ เนาะ ทั่วมาคั่วใหม่ๆ จ้ะ ความหอม ก็เราขึ้นฮอดเพิ่น ครับ มันง่ายๆ ก็อร่อยนะจ๊ะ เผ็ดดีขนาด พริกยายคูณน่ะ หากินได้ง่ายผักสลัดพี่ เยอะ ช่วงนี้ก็จะกินผักแบบว่า ผักในเต็นท์ค่ะ กางเต็นท์อยู่ค่ะ มันไม่แดดนะ ป๊าด เม็ดกระถินข่อยพี่น้อง อยู่ได้แต่มื้อมาพุ้นล่ะ 2 อาทิตย์กว่าแล้วบ่ มาแต่ไทย แช่น้ำใส่ตู้ไว้ เม็ดกระถิน พอได้โรยมีสีสันเนาะ ก็เอาเด้อ เปลี่ยนกระดาษทิชชู่ค่ะ ก็กินผักกินหญ้าเลยจ้ะ บ่อ้วนเนาะ ผักหลายๆ เนาะ แซ่บ แซ่บ มีประโยชน์ผัก ส่วนเต็ม หวาน หวาน ก็สิไปหดน้ำไว้พี่น้อง แต่ว่าหิมะคือสิมา ที่ต้น ก็สิถอนถิ่มกับที่ต้นมา บ่ดับ <laughs> บ่ดับ บ่ดับ อยู่นำกันได้โดนอยู่ เป็นนำอัน เวลาเสียบเมมค่ะ เสียบบ่ตรง บ่ล็อก ถูกล็อกมันบ่แน่น กระดับ เวลาเฮ็ดน่ะมันฟ้าวค่ะพี่น้อง สาวเดือนเฮ็ดฟ้าวฟ้าวแล้วก็เสียบเสียบเสียบ เพราะมันเฮ็ดหลายอย่างนี่จ้ะ เฮ็ดกับข้าวแล้วมาเตรียมตั้งกล้อง <laughs> มันหลายอย่างกว่าจะได้แต่ละคลิปเด้อ เฮ็ดผู้เดียวอะ ทำคนเดียว ตัดต่อผู้เดียว แต่ก็เป็นความสุข <laughs> เฮ็ดมา 4-5 ปีเนาะ แซ่บเนาะ เหลืองแต่หอมแซ่บ <laughs> เสียดาย ซื้อมาหลาย อ่อนซ้อนเนาะ มาแต่ไทยก็เลยอ่อนซ้อน จวด จวดลงคอ ขออนุญาตเล็มแบบนี้ เอาละค่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บนัวค่ะพี่น้องค่ะ ซดบ่ไหวค่ะ ข้อยย้านข้อยเป็นโรคไต <laughs> ซดบัดนี้ข้อยคือสิเป็นโรคไตโรคนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปวดนำแข้งนำขาข้อยก็ได้ โอ้ย เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้จ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ